ความมั่งคั่งระดับถัดไปไม่ได้มีแค่ตัวเลขในบัญชี หลายคนคิดว่าชีวิตระดับถัดไป Next Level Life คือการมีทรัพย์สินมากมาย มีตัวเลขในบัญชีที่สูงขึ้น หรือการมีวัตถุหรูหราที่ใครๆก็อิจฉา แต่ความจริงแล้ว ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมาก ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออิสรภาพ
微信支付收款1 万元。
อิสรภาพในการเลือกใช้เวลา อิสรภาพในการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ได้สร้างคุณค่า และอิสรภาพในการได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ จงเปลี่ยนมุมมองของคุณ หากคุณมีเวลาที่ใช้ไปกับครอบครัวและสิ่งที่รัก นั่นคือความมั่งคั่ง
微信支付收款
หากคุณมีสุขภาพ
1 万元。
ที่แข็งแรงพอจะทำตามความฝัน นั่นคือความมั่งคั่ง หากคุณมีความรู้ที่สามารถแก้ปัญหาให้ผู้อื่นได้ นั่นคือความมั่งคั่ง การยกระดับชีวิตคือการค้นพบความสมดุล ระหว่างการหาเงินกับการหาความหมาย อย่าให้การทำงานหนักทำให้คุณไม่มีเวลาสนุกกับผลลัพธ์ของมัน ความท้าทายคือการสร้างคุณค่าที่ไม่สามารถวัดได้ด้วยตัวเงิน เมื่อคุณเริ่มให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้อย่างแท้จริง คุณจะพบว่าคุณไม่ได้แค่รวยขึ้น แต่คุณกำลังมีชีวิตที่เต็มอิ่มขึ้น
微信支付收款1 万元。
และนั่นคือจุดสูงสุดของ Next Level Life.